สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของนักษัตริย์ปีระกานะครับ หรือว่าผู้ที่เกิดในปีไก่นะครับ ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ดวงชะตาของคนเกิดปีระกา หรือว่าคนเกิดปีไก่นะครับ จะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในการเริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้นะครับ ต้องบอกว่าจะเป็นการทำนายดวงชะตาที่เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาทั้งหลายนะครับ ไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วขอให้ผู้ที่เกิดในนักษัตริย์ปีระกาทั้งหลายนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วย จะขอบคุณมากครับ และจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เปิดไพ่ขึ้นมาครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกานะครับ เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานก่อนนะครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกาเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมา ไพ่สามเหรียญ ไพ่สิบถ้วย แล้วก็ไพ่อัศวินแห่งคทาครับสามใบนี้จะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆที่จะเกิดขึ้นในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกา และต้องบอกว่าดูจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะครับ ไพ่สามเหรียญครับจะพูดถึงความสำเร็จความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่คุณนั้นทำอยู่ ต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีแห่งความสำเร็จเป็นปีแห่งความก้าวหน้านะครับ เรียกได้ว่าคนเกิดปีละกานะครับใครที่กำลังทำงานอยู่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับ ต้องบอกว่าจะเป็นปีที่คุณนั้นมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับโอกาสดีๆในเรื่องงาน ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่จะได้รับความช่วยเหลือในเรื่องของการงานที่ทำนะครับ เรียกได้ว่าจะมีบุคคลที่สาม มีเพื่อนร่วมงานนะครับ หรือว่ามีหัวหน้างานเข้ามาให้ความช่วยเหลือในเรื่องของการงาน หรือว่าในเรื่องของปัญหาต่างๆ ที่ต้องเผชิญในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก นี้เรียกได้ว่าคุณนั้นจะไม่ได้ตัวคนเดียวอีกต่อไปนะครับเป็นปีที่ดีนะครับในเรื่องของการงานของคนเกิดปีระกาก็ว่าได้นะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกาไพ่สิบถ้วยเนี่ยจะพูดถึงการที่คนเกิดปีระกานั้นได้พบกับความสุขความสำเร็จดังที่รอคอยหรือว่าดังที่ตั้งใจไว้อะไรที่ตั้งใจไว้ว่าจะทำให้ได้ทำให้สำเร็จในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ก็มีเกณฑ์จะสำเร็จได้ดังที่คุณนั้นตั้งใจนั่นเองนะครับใครที่อาจจะตั้งใจไปนะครับเรียนต่อตั้งใจไปนะครับสอบที่ไหนก็ตามนะครับก็มีเกณฑ์จะสอบได้นะครับหรือน้องๆที่รอคอยในเรื่องของผลคะแนนหรือว่าตั้งใจจะไปสอบที่ไหนบอกเลยนะครับว่า ผลคะแนนจะออกมาดีนะครับแล้วก็ เรียกได้ว่าการสอบเนี่ยจะได้ผลเป็นที่น่าพอใจเพราะฉะนั้นน้องๆเองก็ต้องอย่าลืมตั้งใจในการอ่านหนังสือให้มากนะครับแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะครับ น้องๆทั้งหลายนะครับที่เป็นนักเรียนนักศึกษานะครับเพราะฉะนั้นได้ฟังแบบนี้แล้วก็ขอให้เป็นกำลังใจแต่อย่าชะล่าใจนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกาไพ่อัศวินแห่งคทาไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงการงานของคนเกิดปีระกาที่ต้องบอกว่าใครที่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ตั้งใจจะเปลี่ยนงานหรือว่าอาจจะตั้งใจจะหางานใหม่นะครับก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนงานได้ไปเจองานที่ชอบไปเจองานที่ใช่ไปเจองานที่ตัวเรานั้นตามหาอยู่ก็เป็นได้นะครับส่วนใครที่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะรองานอยู่สมัครงานไว้หางานอยู่หรือว่าตกงานในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับต้องบอกว่าคุณมีเกณฑ์มีโอกาสที่เมื่อสมัครงานแล้วมีเกณฑ์จะได้งานเพราะฉะนั้นขอให้มุ่งมั่นตั้งใจให้เต็มที่ในการสมัครงานในการหางานนะครับโอกาสจะเป็นของคนที่ไม่เคยย่อท้อไม่เคยยอมแพ้และไม่เคยหมดความพยายามนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถ้าจะพูดถึงอาชีพที่โดดเด่นเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คืออาชีพที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายออนไลน์ค้าขายต่างๆหรือว่าคนที่เป็นเซลแมนขายตรงนะครับมีเกณฑ์ที่อาชีพจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะครับรวมถึงอาชีพที่เกี่ยวข้องกับนะครับ การ ที่ทำงานด้านตกแต่งนะครับหรือว่างานช่างต่างๆนะครับก็เรียกได้ว่าการงานมีเกณฑ์จะโดดเด่นแล้วก็การงานจะ รุ่งเป็นพิเศษก็ว่าได้นะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาการงานของคนเกิดปีระกาในปี สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับ ขอให้มุ่งมั่นตั้งใจการให้เต็มที่ขอให้คำทำนายนี้เป็นดั่งพลังใจให้คนเกิดปีระกาทั้งหลายนั้นขับเคลื่อนชีวิตไปด้วยความมุ่งมั่นแล้วก็ความพยายามครับเอาละครับดวงชะตาการงานผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงการเงินของคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของนักกษัตริย์คนเกิดปีระกานะครับหรือว่าคนเกิดปีไก่นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับเปิดไพ่ขึ้นมานะครับไพ่สามถ้วยไพ่เก้าเหรียญและไพ่เดอะเดวิลนะครับจะพูดถึงดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกาว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะมีทั้งเรื่องที่ดีและมีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกานะครับต้องบอกว่ามาดูในเรื่องที่ดีกันก่อนไพ่เก้าเหรียญครับจะพูดถึงในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้การเงินจะคล่องตัวหมุนเงินได้ดีไม่มีติดขัดนะครับคนเกิดปีระกาไม่ว่าจะเป็นคนที่ค้าขายอยู่นะครับค้าขายออนไลน์ก็ดีค้าขายที่มีหน้าร้านก็ดีคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็จะหมุนเงินได้คล่องตัวดีนะครับในเรื่องของการเจรจาการตกลงต่อรองในเรื่องเงินก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับส่วนคนทั่วไปคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเป็นลูกจ้างนะครับหรือว่าทำอาชีพทั่วไปการเงินดีการเงินคล่องตัวมีเงินใช้ไม่ขาดมือครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถือได้ว่าเป็นปีที่ดี ปีหนึ่งในเรื่องเงินเงินทองทองของคนเกิดปีระกาก็ว่าได้แต่ในปีที่ดีเนี่ยก็ใช่ว่าจะ มีเรื่องที่ดีเสมอไปทั้งหมดก็ต้องบอกว่ามีเรื่องที่ยังคงจะต้องระวังอยู่บ้างนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองของคนเกิดปีระกานะครับมาดูในเรื่องที่ต้องระวังนะครับไพ่สามถ้วยเนี่ยจะเตือนให้คนเกิดปีระกาว่า ต้องระวังในเรื่องของรายจ่ายเยอะนะครับเป็นปีที่แม้การเงินจะคล่องตัวการเงินจะดีแต่มักจะเก็บเงินกับตัวไม่ค่อยอยู่นะครับมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากนะครับมีเรื่องให้ต้องใช้ต้องจ่ายเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัวคุณเองนะครับหรือว่าในเรื่องของคนในครอบครัวโดยเฉพาะคนในครอบครัวคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวมักจะเป็นเหตุให้คุณนั้นต้องเสียเงินเสียทองหรือว่ามีเหตุการณ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปเพื่อพวกเขา เหล่านี้ก็เป็นได้นะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกาต้องบอกว่าการเงินของคนเกิดปีระกานั้นนะครับอีกเรื่องที่ต้องระวังคือไพ่ The Devil ครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้คนเกิดปีระการะวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนหลอกการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับ หรือว่าเป็นลักษณะของการให้ใครยืมเงินแล้วจะไม่ได้คืนเพราะฉะนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ถ้าคิดจะให้ใครยืมเงินเลี่ยงได้เลี่ยงไปก่อนหรือไม่อย่างนั้นก็ให้ยืมโดยที่นะครับไม่คิดจะเอาคืนไปเลยก็แล้วกันนะครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดปีระกานะครับไพ่ The Devil ยังจะเตือนให้ระวังในลักษณะของปัญหาทางการเงินที่มีระหว่างคุณกับบุคคลที่สามนะครับระวังในเรื่องของการผิดใจกับคนในเรื่องเงินนะครับระวังในเรื่องของลักษณะของการเงินที่จะมีปัญหาถ้าเป็นคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยให้ระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนยักยอกนะครับในเรื่องเงินเงินทองทองถ้าเป็นคนที่นะครับเป็นลูกจ้างเป็น พนักงานบริษัทให้ระวังในเรื่องของการไปพัวพันกับการ โดนโกงหรือว่าการมีปัญหาทางการเงินนะครับของบริษัทได้นะครับบางคนต้องระวังในเรื่องของการโดนโกงการโดนเอาเปรียบในเรื่องเงินจากนายจ้างก็เป็นได้เช่นกันเพราะฉะนั้นคนเกิดปีระกาก็ต้องระวังด้วยในเรื่องเงินนะครับแม้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีที่ดีในเรื่องเงินก็ตามทีนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอให้คนเกิดปีระกานั้นใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีที่โดดเด่นในเรื่องของโชคลาภของคนเกิดปีระกานะครับเสี่ยงโชคนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคลาภนะครับเพราะฉะนั้นใครที่คิดจะเสี่ยงโชคนะครับหรือว่าเสี่ยงโชคเป็นประจำอยู่แล้วในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าเป็นปีที่คุณนั้นมีเกณฑ์มีโอกาสจะมีโชคลาภนะครับโดยเฉพาะใครที่บุญกุศลถึงเวลาถึงขนาดที่จะมีโชคลาภได้ก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับใช้เงินอย่างรอบคอบระมัดระวังนะครับและมีสติในการใช้เงินอย่าลืมคิดในเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงความรักของคนเกิดปีระกานั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของนักษัตริย์ปีระกานะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดปีระกาต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีที่ความรักความสัมพันธ์นั้นมีเรื่องที่จะต้องระวังนะครับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดปีระกาครับไพ่อัศวินแห่งคทาไพ่สองเหรียญและไพ่เก้าถ้วยนะครับจะพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกาที่จะเกิดขึ้นในปีนี้นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าการพัฒนาความสัมพันธ์นั้น เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับคุณเองก็ดูเหมือนว่าจะมีความพึงพอใจในคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่แต่สิ่งที่ต้องระวังนะครับนั่นก็คือคุณอาจจะต้องตรวจสอบให้ดีดูให้แน่ใจนะครับหรือว่าเช็คให้ดีว่าคนที่คุณนั้นคบหาดูใจอยู่นั้นยังไม่มีเจ้าของใช่ไหม ความรักครั้งนี้ไม่ใช่รักซ้อน แน่ใจใช่ไหมนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์ปอคนเปิดดวงกำลังจะบอกก็คือคนเกิดปีระกาที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ต้องระวังก็คือการไปเจอกับสถานการณ์นะครับที่มีรักซ้อนนะครับหรือว่าไปรักคนมีเจ้าของอยู่แล้วหรือถ้าไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่มีคนมาแอบชอบพอคนที่เรานั้นคบหาดูใจอยู่ก็เป็นได้เช่นกันเป็นไปได้ทั้งสองกรณีที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นกับคนเกิดปีระกาทั้งหลายเพราะฉะนั้นรักอย่างมีสติและอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขปัญหาแก้ไขสถานการณ์นะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกาถ้าเป็นคนที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคนรักกันอยู่แล้วต้องบอกว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้จะเป็นปีที่คุณและคนรักนั้นอาจจะมีปากเสียงกันบ่อยนะครับมีเรื่องทะเลาะกันบ่อยนะครับหรือว่าบางครั้งก็ทะเลาะกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของการประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดีนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดปีระกาไพ่เก้าถ้วยยังจะเตือนให้ระวังในเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์ที่มีปัญหาที่มาจากมือที่สามนะครับปัญหารักสามเศร้านะครับปัญหารักซ้อนอันนี้ต้องระวังให้ดีไม่ว่าจะ มาจากตัวคุณเองหรือว่ามาจากคนรักของคุณก็เป็นได้เช่นกันนะครับเรียกได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะนำพาสถานการณ์นี้เข้ามาจนทำให้ความสัมพันธ์ของคนสองคนนั้นมีปัญหาได้นะครับส่วนคนโสดกันบ้างคนโสดเนี่ยต้องบอกว่าเนื้อหอมนะครับมีเกณฑ์ที่จะมีใครเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้แต่คนโสดก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ค่อยจะเจอคนถูกใจสักเท่าไหร่อย่างไรก็แล้วแต่คนโสดนะครับก็ลอง เลือกดูก็แล้วกันจะมีใครที่เรียกได้ว่ามากกว่าหนึ่งคนนะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณเพราะฉะนั้นคุณก็ลองเลือกดูว่าพบเจอคนที่ชอบพบเจอคนที่ใช่ไหมแต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาเมื่อดูจากหน้าไพ่ดูจากคำทำนายดวงชะตาที่ขึ้นมาแล้วนั้นต้องบอกว่าคนโสดเองก็ยังรู้สึกมีความสุขดีกับสถานการณ์กับสถานภาพที่เป็นไปที่เป็นอยู่เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับคนโสดทั้งหลายค่อยๆเลือกใจเย็นๆถ้าเจอคนที่ชอบก็คบหาดูใจกันถ้ายังไม่เจอคนที่ใช่ก็ปล่อยสถานการณ์ผ่านไปก่อนก็ได้นะครับคนโสดครับเอาละครับดวงชะตาความรักของนักษัตริย์ปีระกาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ผ่านพ้นไปนะครับก็ขอให้คนเกิดปีระกานั้นประคับประคองสถานการณ์ให้ดีนะครับแล้วก็รักอย่างมีสตินะครับจะ รักใครชอบใครก็ขอให้คบหาดูใจกันไปบนความถูกต้องนะครับคนเกิดปีระกาทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นเป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้ครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ ขอลาไปก่อนนะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดปีระกาทุกคนแล้วก็ขอให้คนเกิดปีระกานั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอกับเรื่องร้อนใจใดเรื่องทุกข์ใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญาครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวง ออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ หนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า